ไม่มีอะไรเลยวันนั้นแอนไปทานข้าวกับคุณดิวกับหลิงแล้วเชฟอะค่ะเขาจะมีโชว์การทำซูชิอยู่อยู่อยู่เมนูหนึ่งที่เขาจะต้องมี dry ice
อืม
แล้วเขาก็ใส่น้ำลงไปแล้วเราอะกำลังตั้งกล้องเตรียมจะถ่ายรูปกันแล้วพออน dry ice มันเข้าหน้าเราก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบเออเอ้ยมันเยอะมากจนเรารู้สึกขำเนื้อไหมคะเราก็ขำว่าโอ้โหมันมาซะจนเราหายใจแทบไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยคือมาเยอะมากแล้วเขาก็เติมน้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบมันเป็นโชว์ของเขาอะแค่นั้นเลยค่ะแอนก็งงว่าไปถึงตรงนั้นได้ยังไงทำให้เกิดการเข้าใจผิดขนาดนั้นได้ยังไงซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยอะค่ะ
เอฟเฟกต์มาถึงเรายังไงบ้างไหมคะ
ก็มีก็มีกลุ่มหนึ่งที่เขาอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าอาจจะเป็น fake news ที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ถูกอธิบายหมายถึงว่าคือแอนไม่รู้ไปขนาดนั้นได้ยังไงแอนก็งงเหมือนกันจริงๆเราไม่ได้มีอะไรเลยค่ะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราที่เราแบบกินข้าวกันเองตามภาษา
ค่ะ
เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็ก็ตกกระจายตกใจเหมือนกันค่ะ
มีมีแรงๆถึงขั้นที่รู้สึกว่ามันมันลุกล้ำความเป็นส่วนตัวหรือว่าคุกคามเราบ้างไหมคะ
เอ อแอนว่ามันก็อาจจะเป็นเอ่อก็มีบ้างค่ะที่แบบที่แบบอาจจะแบบเออเขาแสดงความรู้สึกว่าแบบอย่างที่ทุกคนโดนนั่นแหละมันเป็นการเข้าใจผิดในหลายๆจุดอะไรเงี้ยกับที่กับตรงจุดอื่นด้วยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบเป็นอะไรที่เราก็ ก็งงไปเลยอ่ะแอนก็ไม่ไม่เคยไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีสิ่งนี้เข้ามาอะไรเงี้ย
เขาถึงขั้นบอกว่าเหมือนเราเจตนาล้อเลียนแบบอันนั้นเลยพี่แอนเนาะ
โอ้ยไม่ ใครจะทำแบบนั้นนะเราทำทำไมก่อนเราไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยทำทำไมก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่แอนมองยังไงเพราะว่า fake news ตอนนี้มันเยอะมากจนคนเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เนี่ยก็ ก็ นั่นสินะ
อืม
<laughs> เราไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแอนว่าคนฟังก็อาจจะต้องเขาอาจจะต้องแบบ ต้องเช็คข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราอ่ะไม่ทำแบบนั้นแน่นอนค่ะ
แล้วจริงๆตอนแรกที่โดนค่ะเราซีเรียสไหมคะว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรที่มากกว่านี้มาถึงตัวเราถึงอะไรอย่างนี้ไหม
เออเพราะมันเป็นปัญหาใหญ่เลย
ก็
หลายๆคนเคยโดนแล้วเป็นปัญหากับประเทศไปเลยพี่แอนเลย
อืม
อ๋อคือแอนก็เห็นว่ามันเป็นอะไรเป็น fake news อะค่ะคือเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะจะมีอะไรจริงๆนะอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับคนที่เขาแบบไม่เข้าใจมันก็จะมีคนเข้าไปตอบว่ามันไม่ใช่แล้วจริงๆมันก็คือไม่ใช่อ่ะ
อืม
อืม
นึกนึกออกป่ะเราก็ไม่รู้ว่าจะจะไปเริ่มต้นยังไงเออเราจะอธิบายอะไรอ่ะก็ในเมื่อมันไม่ใช่อะไรเลยอ่ะมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันเลย
จะต้องอธิบายอะไร อืม
แล้วในความเป็นคนของเราเราไม่มีทำทำสิ่งนั้นกับใครเด็ดขาดอยู่แล้วอ่ะ
แต่
เราใช้ชีวิตของเรามาเราไม่เคยมีนิสัยแบบนั้นนะเราไม่รู้เราจะทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยอย่างแท้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่ไม่ได้กังวลอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ก็ก็คือไม่อยากให้ใครเข้าใจอะไรเราผิดอะค่ะเพราะเราไม่ได้ทำผิดเหมือนเราไม่ได้ทำแล้วมีคนมาชี้ว่าเราทำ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 อยู่นั่นเราก็จะบอกก็เราไม่ได้ทำเขาต้องเชื่อเราเพราะเราเป็นคนพูดออกมาแล้วว่าเราไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
อย่างอย่างส่วนตัวน้องหลิงหลิงอะไรอย่างงี้ได้มีการพูดคุยไหมคะพี่แอน
ค่ะ
โดนไปด้วยเหมือนกันค่ะ
โดน
ก็
พี่
ทัวร์
ก็ใช่ค่ะก็ได้แต่มองหน้ากันแล้วบอกโอ้พี่ซีสเนาะเราก็ได้แต่แบบลูบหลังกันไป <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่เป็นอะไรที่เราก็ขอให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม อย่างพี่แอนคิดยังไงเพราะว่ากลายเป็นว่าเอาคนมีชื่อเสียงมาโจมตีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มัน
หลายคนโดน
ก็เหนื่อยแหละก็เหนื่อยแหละคนคนคนผู้ที่ถูกเลือกก็จะเหนื่อยหน่อย
เออ
ผู้ที่ถูกเลือก
ผู้ที่ถูกเลือกเราก็เป็นหนึ่งหนึ่งผู้ที่ถูกเลือก
<laughs> ก็จะเหนื่อยหน่อยก็จะเหนื่อยหน่อยแต่เราเองก็ แอนยืนหยัดในสิ่งที่ความจริงเป็นยังไงแอนถ้าแอนไม่ได้ทำอะไรคือแอนไม่ได้ทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแอนก็เชื่อว่าหวังว่าความเข้าใจผิดนี้จะจะถูกคลี่คลายแล้วก็ถูกมองในมุมที่มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ